สวัสดีครับผมทนายเดชาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ นะครับมีข่าวลือว่า จ้างลูกน้องไปหาคนมารับสมอ้างเป็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ฟังแล้วนี่มันฉ้อโกงประชาชนชัดๆนะอยากจะย้ำนะครับการกระทำดังกล่าวเป็นการฉ้อโกงประชาชนชัดๆนะเป็นการแสดงข้อความเท็จ ต่อสาธารณะ นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัยเลยซึ่งการกระทำดังกล่าวนอกจากเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วยังเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่พรบคอมเลยครับ นะเป็นการหลอกลวงเอาข้อมูลเท็จมาหลอกชาวบ้าน ว่าใครซื้อลอตเตอรี่แพลตฟอร์มนี้แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด ประชาชนก็หลงเชื่อคิดว่าเป็นเรื่องจริงก็ไม่คิดว่าไอ้แพลตฟอร์มลอตเตอรี่พวกนี้ มันจะเป็นแพลตแพลตฟอร์มที่เป็นโจร นะครับ นะเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มโจร ที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ต้องมาข่มขู่ฟ้องผมนะครับผมไม่กลัวหรอก นะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเตือนภัยประชาชนว่าถ้าแพลตฟอร์มไหนมีพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่า แพลตฟอร์มเยี่ยงโจร นะกระทรวง ดี อี เอส รีบมาสั่งปิดโดยด่วนเพราะอันตรายต่อผู้บริโภคมันหลอกลวงประชาชน นะครับ นะ ดำเนินคดีตำรวจก็ดำเนินคดีได้นะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยหลอกลวงประชาชนเนี่ยพรบคอมแบบนี้ก็เป็นความผิดมูลฐานปปงก็ยึดทรัพย์ได้นะครับทั้งแพ่งทั้งอาญาเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใจถึงไหมล่ะกล้าดำเนินคดีกับไอ้แพลตฟอร์มโจรพวกนี้ไหม จ้างคนมารับสมอ้างเป็น คนถูกลอตเตอรี่ประชาชนก็คิดว่าเออไปซื้อ ลอตเตอรี่จากแพลตฟอร์มพวกคุณแล้วจะถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณก็ได้เงินได้ทองไปจากการหลอกลวงประชาชนมันถือว่าเป็นการกระทำที่ระยำมากครับพี่น้องคิดเหมือนผมไหมช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จุกรู